หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาชนะพม่าที่ค่ายโพสามต้นได้อย่างเด็ดขาดแล้ว ทรงกลับมาฟื้นฟูอยุธยา สิ่งแรกที่ทรงกระทำคือ การให้เกียรติยกย่องราชตระกูลวงศ์และข้าราชการเก่า ซึ่งเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ครั้งอยู่ในกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตากได้พบกับบรรดาพระราชวงศ์และบรรดาข้าราชการอื่นๆที่ต้องตกระกำลำบากอยู่ในค่ายโพสามต้น พระองค์ทรงรู้สึกสังเวชพระทัย จึงได้พระราชทานทรัพย์สินและสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่ขุนนางตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ หลังจากนั้น พระเจ้าตากได้ตรัสสั่งให้ทำการขุดพระศพพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยานั่นก็คือพระเจ้าเอกทัศน์ซึ่งสุกี้พนายกองฝังไว้ในพระนคร นำพระศพมาบรรจุพระโกศให้ตั้งเครื่องทำพระเมรุ หุ้มด้วยผ้าขาว อัญเชิญพระโกศไปยังพระเมรุสักการะพอสมควรแล้วจึงได้นิมนต์พระสงฆ์ซึ่งพอจะหาได้ในยามนั้นมาสดับปกรณ์ทรงถวายไทยทานตามสมควร แล้วจึงจัดให้ทำพิธีถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติตามพระราชประเพณี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างไม่เสื่อมคลายที่มีต่อสถาบันกษัตริย์และมิได้ละเลยโบราณราชประเพณีแต่เก่าก่อน ประกอบด้วยพระกรุณาที่เห็นความทุกข์ของคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาแต่เก่าก่อน